สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพ ตอนนี้อยู่หน้าครับ ออกมาหน้ามาร้องเพลงให้พี่น้องฟังครับ มื้อนี้สิร้องเพลง ชื่อว่าเพลงบักเล็บแมวครับ บักเล็บแมวพี่น้องรู้จักบ่ครับบักเล็บแมว เดี๋ยวสิร้องให้พี่น้องฟังครับ หมากเล็บแมวสุกแล้วที่หัวนาดอนเสียงกาเว้าวอนอ่อนซอนเมื่อตอนนาเกี่ยวลมหนาวหยอกล้อลู่ลมหยอกล้อขมเขียวหัวใจคนเปลี่ยวก็พลอยคอยตามเหมัน ปลาเข็งใหญ่ถือใส่อยู่คันคูน้องอีกทั้งปลาตองผุดบอนหยอกล้อตะวัน คนเหงาบ้านนายังรอเจ้ามาร่วมฝัน คนบ้านเดียวกัน ยังรอเจ้านั้นคืนถิ่น ดอกจำปาเจ้ามาทิ้งนาแสนนาน จากถิ่นอีสานทุกวันยังเฝ้าทวิน ลมหนาวแล้วลากลับมาสูดไออุ่นดิน มาฟังเสียงแคนเสียงพิณ เอาบุญกฐินบ้านเฮา ตำบักหุงกุ้งเต้นตะเวนคล้อยบาย คึดฮอดหลายๆอยากเห็นเจ้าเป็นคือเก่า สิหูอยู่บ่ ว่าใจคนรอมันเหงา ถามข่าวหมู่เขา มือใดน้อเจ้าสิมา โอ้ยแม่ขี้นากครับ แม่ขี้นากตอมตาครับ เป็นจังไดครับพี่น้องพอฟังบ่ครับ คันฟังก็ซอยกดไลค์กดแชร์ได้ครับเด้อกดติดตาม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งครับ สวัสดีครับ